ทำนี้ได้ไหมนะ ทำอย่างนี้ได้ไหม
ได้ เฮ้ย ไม่ใช่นักการเมืองไม่เป็นไร
ฮะ
ถ้าเป็นนักการเมืองไม่ได้ ไปถ่ายบรรยากาศฮะ
พอแล้วพี่ เขาไม่เอาองค์ละนั้นเหรอ เดี๋ยวเขาแบ่งกัน
ไปไปไปเดี๋ยว จุดธูป
ครับเข้ามาทางนี้เลยครับ เข้ามาทางนี้
ถ่ายมุมนี้ถ่ายมุมนี้ให้เห็นพระ เดี๋ยวเด็กนี่ ขอมุมถ่ายรูปหน่อย
ครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาเดี๋ยวเอาสายสิญจน์ถวายก่อน สองคนเลยจับ
สองคนเลยจับ พร้อมๆกัน สาธุ
มีแต่ว่านายก
ไม้มันมีทั้งสี่ตัวนะถ้าใช้ไม้แบบนี้เหมือนกันมันซิงไปได้สี่ตัว
ครับช่วงนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้จุด
และแล่นไม้เอามาไว้ตรงแถบโน้นอีกสองตัวก็ได้นี่
เทียนจุดธูป
ไม้มันมีสี่ตัวนี่
บูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ครับเมื่อพร้อมแล้วก็
มาอยู่ในห้อง
ขอเชิญ
มันใช้
ทุกท่านนะครับบรรดาแขกผู้มีเกียรติ
มัน พอใช่ไหม แต่มันใช้มันเปิดมาพร้อมกันสี่ตัวได้
และบรรดาญาติพี่น้องที่มาร่วมงานทำบุญในวันนี้นะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะครับตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยและกราบพระและรับศีลร่วมกันนะ
เวลาพระสวดอะ
กล่าวนะโมพร้อมกัน3 ครั้งนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหา สังฆบูชา มหาโพธวโห ติโลหัง ปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ตั้งใจสมาทานศีลนะ สาธุอุกาสะมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนา เมอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหัสเกทาสตตสหัสสานินามามิติลสา
มีใครช่วยยกมาให้เฮียถวายหน่อย
ครบแล้ว ครบแล้ว กล้วยบวชชี เอากล้วยบวชชีเหรอ กล้วยบวชชีต่างหาก
ผมเดี๋ยวผมถ่ายคลิปวิดีโอให้ เดี๋ยวผมไปทำตรงนั้นก็ไม่มีคนถ่ายคลิปให้สิ
ถ้าพร้อมแล้วก็ประเคนไปบอกป่ะ
อ่ะ พร้อมแล้วนะครับ ก็ขอเชิญนะ พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ ของเจ้าภาพนะ เจ้าภาพตรงนี้เลยนะ เอาของถวายกับพระคุณเจ้ามาเลยครับทุกๆ คนนะ ที่ละสองสามคนก็ได้ เข้ามาถวายเลย
เข้ามาประเคน เข้ามาประเคน มาถวาย
อันนู้นนะ ตรงนู้นนะ ว่างๆ นะ จับเลย จับถวายได้เลย
สาธุ
เมื่อกี้จบไปแล้ว จับถวายได้เลย มาถวายเสร็จแล้วก็เป็นเอาน้ำในคนตัวตรวจนะ เดี๋ยวพระท่านจะให้พร
มาไม่ได้แล้วเหรอพี่เหรอ
ขออนุโมทนา กุศลบุญของคณะเจ้าภาพที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไปณวันนี้ สุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนั้นย่อมนำความสุขมาให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทางคณะเจ้าภาพ และญาติทั้งหลายณที่นี้ วันนี้ได้ประกอบไปด้วยศรัทธา ประกอบไปด้วยศีลประกอบไปด้วยจาคะและปัญญาที่เสมอกันแล้ว ที่ได้นิมนต์พระจำนวน9รูปมาเจริญสวดพระปริตร เพื่อให้เป็นสิริเป็นมงคลณสถานที่แห่งนี้ ที่ก่อนอื่นนั้นที่ทางพิธีกรและคณะเจ้าภาพและญาติได้ร่วมกัน อาราธนาเป็นภาษา บาลีว่า วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขะสัพพภยะสัพพโรควินาสายะปริตังภูธมังคลังนั้น แปลได้ความว่า ขออาราธนาพระภิกษุสงฆ์โปรดได้สวดสาธยายพระปริตร เพื่อให้สำเร็จสมบัติทั้งปวง เพื่อป้องกันทุกข์ทั้งหลายภัยทั้งหลาย ที่จะมาบังเกิดในสถานที่แห่งนี้จงสิ้นไปหรือพินาศไป นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในสถานที่ขอบเขตสถานที่นี้ก็จะเจริญไปด้วย สิ่งที่เป็นสัพพมงคลย่อมที่จะปรากฏแก่คณะเจ้าภาพและผู้ที่อาศัยอยู่ณที่นี้ทั้งหมดด้วยศรัทธา ด้วยศีลด้วยจาคะด้วยปัญญาที่ได้กล่าวข้างต้นพร้อมจากคณะเจ้าภาพ เพราะฉะนั้นกุศลการใดๆที่ได้บังเกิดณวันนี้ เป็นโอกาสของคณะเจ้าภาพที่ได้สั่งสมซึ่งบุญแล้ว ด้วยทานเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นณโอกาสนี้ ทานและศีลนี้ก็ย่อมเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยที่ในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลตามเจตนา เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยด้วยอานุภาพศีลและทานที่เจ้าภาพ และญาติทั้งหลายที่ร่วมกันบำเพ็ญหน้าที่นี้ซึ่งเป็นมงคลแล้ว ขอให้ความปรารถนาสิ่งที่เป็นมงคลนั้นขอแก่คณะเจ้าภาพและญาติจงประสบแห่งความสำเร็จด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณและธนสารสมบัติ จะปรารถนาสิ่งใดๆแล้วไซความปรารถนาทั้งหลายนั้นๆจงสำเร็จจงสำเร็จสมปรารถนาตลอดกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะหิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจโตสพเพปุเรนตุ สังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี
อันนี้คือในบริเวณโรงงานของบริษัท 96 Design นะครับ โดยการบริหารจัดการของเสี่ยแล่นนะครับ เป็นเจ้าของด้วย เป็นผู้บริหารระดับสูง บริษัท 96 Design นะครับ นี่เป็นบ้านพักคนงานอยู่ด้านหลัง ที่ในบริเวณโรงงานที่ท่านเห็นนี้ นี่ครับ สมควร คู่หูคู่ไหล่กับเสี่ยแล่น ช่วยเหลือกันมาตั้งแต่เปิดบริษัท นี่คู่หูคู่ไหล่กับเสี่ยแล่นเหมือนกันนะครับ ถ่ายให้ดูบริเวณในโรงงานของบริษัท 96 Design นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี เดี๋ยวถ่ายรูปดูบริเวณในโรงงานแล้วก็บรรยากาศในงานด้วย
ครับผม
โอ้ นี่ทีมงาน นี่ทีมงานของเสี่ยแล่นหรือทีมงานช่วยงานเนี่ย ฮะ
ถ่ายรูปน้าเปี๊ยกกินหรือยังเนี่ย
เดี๋ยวค่อยมากิน
ถ้าจะมากินใหม่มีเยอะ
แม่ครัวนี่มาจากอุทัยธานีนะครับ มีทีมงานชุดช่วยงานชุดแม่ครัว มาช่วยงานกันตั้งมากันล่วงหน้า2 หรือ 3 วันแล้วจากอำเภอมหาราชจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
เวลาสุกาสาตุตุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจะสาชยเสติ วังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสัตวัน จะอายุจะเชียวสินเทภวันตุเตภวตุสัพพมัง เอาโย ทำจิตให้ว่างๆได้ยอดน้ำรับน้ำก็พุทธมนต์ร้อนๆ ชยันตัวโพธิยาโมเลสักยานังนามทิวัตโน ตวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังคะเลงอปราชิตปาลังเกสีเทปตวิโภคะเลงอภิเสเกสา ฐานังนาคาปะโต ภโม นติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุติตังสุขโนสุมโหโต
ทางนี้
ทังพามจาเรสุปะ ทินังกายกัมมัง วาจาทินังปะทาทินังมโน
เดินวนไปนะไปทางแม่ครัวนั่นเลยนะแลน ไปป้าผมให้พ่อแม่ครัวด้วย
อาจารย์เดินอ้อมไปเรื่อยๆครับ ครับเยอะอยู่ครับ ครับ ครับผม แอบทำอะไรกันอยู่หรือเปล่า
ไม่โดนเลยเหรอรอดไปเลยเหรอ
นั่งลงเลย
พระอาจารย์ครับทางหลังก็บอกว่ารอดไปเลยไม่ครบ <laughs> ไม่โดนน้ำมนต์
เดี๋ยวตามไปให้ก็ได้มั้ง จะเอาส้มตำไปถวาย อาหารเพลครับ
ทุกองค์เหรอ
อ๋อ
นานไหม
ได้3 ถุงแล้ว
อ๋อจะให้เอากลับวัดเลย
เดี๋ยวเข้าไปถวายที่ไหนเดี๋ยวบอกเจ้า
รถ ปะผมรถทุกคันป่ะด้าน
ไม่เป็นไรครับ
เอาคันใหม่คันเดียวเองเหรอ
จอดใหญ่โตนะโยม
ครับครับ
เนี่ยปะพรมไม่ให้มันเป็นสิริมงคลทั้งนั้นเนี่ย
รวยแพง
ปะพรมรถทุกคันเลยรถทำงานทั้งนั้นเนี่ย รถงานทั้งนั้น
หาเงินทั้งนั้นเลยโยม
ใช่รถงานทั้งนั้นเลย เนี่ยแมคโครนั้นด้วย
รถทำเงิน
รถทำเงินรถสร้างเงินเนี่ยจอดข้างนอกก็มี เนี่ยจอดข้างนอกลวกไปพรมให้หมด ได้เป็นสิริมงคล โอ้เนี่ยรถงานเลยเนี่ย เนี่ยคันนี้นี่ บุกลุยมาเยอะแยะเลย ฟอร์จูเนอร์คันนี้
บุกเบิกเลยโยม
บุกเบิก รุ่นบุกเบิกเลยคันนี้
เจ้าอาวาสให้พระเหรียญองค์นะ
เก็บไว้โยม
ให้พระอะไรนะ
เหรียญแช่น้ำมนต์
เหรียญแช่น้ำมนต์
อ๋อ
ที่อยู่แยกของทั้งหลาย อยู่ที่สูงสุดเชียงใหม่เชียงรายส่งทุกตามทั่วนะ อันนี้ก็มองไว้เป็นตรงกลางว่า ทุกที่ไม่แน่ไม่นอนย่อมมีเหตุและปัจจัยทั้งหลายทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ตรงนี้
ด้านโน้นไม่ได้พรมเขาเลยนะด้านโน้นอ่ะด้านโน้นยังไม่ได้ไปพรมน้ำมนต์ให้เขาเลยด้านริมปีกโน้นอ่ะ
ความสุข และความเจริญ
ปีกโน้นได้ยังเลย
สาธุสาธุ
อ๋อได้อะไรนะ ให้พระอ๋อ <laughs>